ทำไมเราไอจาม แล้วปัสสาวะเล็ด เพราะว่าเราคุมไม่อยู่ เอ่อ พลังงานของไตเนี่ย ทวารข้างบนเนี่ยอยู่ที่หู ทวารข้างล่างเนี่ย ก็คืออยู่ข้างล่างหมดเลย สาม ผู้หญิงจะมีสาม สามทวารข้างล่าง ผู้ชายจะมีสองทวารข้างล่าง ก็คือปัสสาวะอุจจาระ อ่ะ ของผู้หญิงก็จะมีช่องคลอดร่วมด้วยเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าพลังงานของไตอ่อนแอเมื่อไหร่ อาจจะยกตัวอย่างเช่น เราตกใจกลัว ตกใจกลัวแบบสุดขีด เราจะทำอะไร ปัสสาวะอุจจาระราด อาจจะแบบ อันนี้อาจจะเห็นในหนังหรือเห็นในข่าว ก็จะบอก อ่ะ ผู้ต้องหาหรือใครทำแบบตกใจเกินเหตุ หรือในสัตว์ อะไรนะ สุนัขอยู่ในบ้านแล้วข้างนอกจัดงานปีใหม่จุดพลุเสียงดัง หมาตกใจ อุจจาระแบบวิ่งทั่วเลย แล้วก็อุจจาระปัสสาวะราด เพราะอะไร การตกใจเนี่ยทำร้ายพลังงานไต ตกใจ ภาษาไทยก็มีความหมายนะ ตก แปลว่ามันลง มันลงไป พลังชีมันเสีย พลังชีมันตก มันก็จะวูบหมด พลังงานไตมันเก็บไม่อยู่ ไตกู เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเลี้ยงเด็กให้เจริญเติบโตดี หรือเลี้ยงตัวเราให้เจริญเติบโตดีเนี่ย อย่าทำให้ตัวเองตกใจ ตกใจบ่อยๆ หรือทำให้กลัวบ่อยๆเนี่ย อันนี้ไปทำให้พลังงานไตอ่อนแอ พลังงานไตอ่อนแอในเด็กเนี่ยจะไม่สูง พลังงานไตอ่อนแอในผู้ใหญ่เนี่ยก็เนี่ยอุจจาระปัสสาวะเล็ดง่าย แต่ว่าอุจจาระปัสสาวะเล็ดง่ายเนี่ย ตัวอย่างอันนึงก็คือตกใจเนาะ อันนี้คืออยู่ๆเล็ด มันไม่ได้เล็ดตลอด แต่ว่าคนที่เล็ดตลอดคือมันพร่องแล้ว ก็คือพลังงานของไตอะมันพร่องแล้ว ตำรับเนี่ยเขาจะไปช่วยฟื้นฟูพลังชี เขาก็จะช่วยแบบเสริมพลัง พลังชีของพลังงานไตให้ มันก็จะขึ้นมาได้ดีขึ้น ทีนี้ไอ ไอเนี่ยบางทีไม่ได้เกี่ยวกับปอดก็เกี่ยวกับไต ปอดเนี่ยจะดูแลพลังชีทั้งหมด ในร่างกาย ปอดก็คือรับพลังชีธรรมชาติ รับพลังชีจากการกินอาหารเข้ามา แล้วเขาจะไปวิ่งทำงานร่วมกับไต ไตจะมีหน้าที่หนึ่งเราจะเรียกว่าหน้าชี่ หน้าคือเจียหน้าก็คือการรับ มาเก็บ เพราะฉะนั้นเวลาเราหายใจทำไมเราต้องหายใจให้ลึก เพราะว่าเราต้องส่งพลังชีเนี่ยให้ลงไปถึงไต เราหายใจแค่เหนือกระบังลมไม่ได้ เราต้องหายใจให้แบบลึกเข้ามา อ่า เราจะได้พลังงานไตเราก็จะได้รับพลังชี เราก็จะได้ขับพิษ ภายในออกไปด้วย ก็คือหายใจออกให้หมด นะ ถ้าเกิดว่า พลังงานของไตไม่สามารถเก็บพลังชีลงมาได้เนี่ย เราจะเหนื่อยมาก ภูมิตกง่าย ก็คือปอดบางทีอ่ะ นิด เอ่อ ภูมิแพ้นิดหน่อยอยู่ที่ปอด ภูมิแพ้เรื้อรังอยู่ที่ไต ปอดกับไตอ่อนแอ งั้นใครที่แบบเป็น หืดหอบตั้งแต่กำเนิด อันนี้จะไม่ใช่แค่ปอดละ มันจะอ่อนแอถึงไตด้วย อยู่ๆปัสสาวะเล็ด แล้วก็หลังจากนั้นเล็ดไม่หยุดเลย อันนี้ก็คืออายุเยอะละพลังงานไตอ่อนแอ อ่า ไตก็เก็บไม่อยู่